เลื่อนตัวนี้มีอีกจังหน่อยนะครับ นี่ก็เลื่อนมายกตัวนี้ไปฟังก่อน
ไปฝั่งไหนอาจารย์
มาแล้ว
เลื่อน
เคยมาอยู่บ่อยู่นี่ ปู่เคยมาบ่ เคยมาจักเทื่อบ่ ฮะ เคยมาบ่
เอานั้นมาถวายพระอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์ ไม่ผ่านพระอาจารย์มีหรือเปล่า อ๋อมีอยู่อาจารย์มีอยู่
อาจารย์มีแล้วครับ อาจารย์เนี่ย
บ่เป็นอย่างหรอกบ่เป็นอย่าง เอาคารวะแต่พระอาจารย์ เลื่อนขึ้นมาให้มันเข้าที่เข้าแถวจะได้เต็มอาสนะ รูปกรรมครบหรือยังไม่รู้ มีรูปไหนยังไม่มาไหมเพราะว่าเสร็จแล้วจะได้บอกวัดต่อเลยนะครับ ทางอาจารย์กรรมด้วย ครบนะครับ เจ้าคณะจังหวัดกลับแล้ว โอ้ยเราไม่ได้เห็นหอดกันเลย เดี๋ยวค่อยโทรไปหาท่าน เหลือองค์หนึ่ง เอา เล็กไปตามหรือเปล่า สมณเณรบอกไว้ทุกวันนี้ลืม เดี๋ยวเราจะคารวะพระอาจารย์นะครับใครอยากร่วมบุญนะครับคารวะพระอาจารย์ ก็นิมนต์นะครับแต่ตอนนี้เลย เพราะตอนเช้าก็จะเป็นส่วนของโยมนะครับ เอาที่ท่านสะดวกนะครับอยากร่วมบุญเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เล็กๆน้อยๆตามกำลังถวายเป็นอาจาริยบูชา อาจารย์ก็ เมตตานะครับจะเรียกว่าทุกปีครับ ที่ขอพานหน่อย ขอพาน ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับประมาณ 5,000 ตั้งต้นไว้ก่อนเดี๋ยวกองกลางค่อยว่ากัน โอ้เหลืออีก500อ่ะได้หมดเลย พอพรุ่งนี้เช้าก็จะมีการ ให้โยมได้ถวายสักการะ ในส่วนทำบุญก็ค่อยว่ากัน แล้วก็แจ้งท่านไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าพระอาจารย์จะทำบุญ ผาติกรรม ทำบุญ ถวายเป็นอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์แล้วก็ หมู่คณะ นะครับที่ล้มหายตายจากไป ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมที่เคยมา ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ก็จะถวาย ปัจจัยพระคุณเจ้าเลยนะครับ ขอพระคุณเจ้าได้พร้อมเพรียงกัน ถือว่าทำบุญถวายเป็นค่ารถค่าเดินทางไปด้วยครับ ญาติโยมก็เอาที่สะดวกนะใครอยากร่วมคารวะถวายสักการะพระอาจารย์ จริงก็ไม่ใช่ว่าเป็นความปรารถนาของพระอาจารย์หรอก แต่ว่าเราด้วยความสำนึก ในพระคุณ ก็อยากให้พวกเราได้ มีส่วนในบุญ มีส่วนในการแสดงออก มากน้อยก็เป็นบุญได้ถวายสักการะ แล้วก็ ในส่วนที่พระอาจารย์ท่านจะนำไป สร้างไปทำอะไรอะไรต่างๆก็ อันนั้นแล้วแต่ทางพระอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ มากน้อยก็เป็นบุญไป โชคดีฝนไม่ตก ผมละกลัวๆอยู่ภาคบ่ายฝนตก พระคุณเจ้าก็เลยแบบได้ภาวนอนไป พระคุณเจ้าที่มาจากภูเก็ต มาไหม ที่มาจากภูเก็ตวันนี้บ่ อยู่ที่นี่ไหม นอนที่ไหนพักที่ไหน
โอ้พาไปนอนใส่ล่ะ โมโห ไปขี่รถออกไปใส่แล้ว
อาจารย์กรรมต้องไปตามนะครับ เดี๋ยวถ้าพลาดเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้อยู่ต่อนะ เพิ่งมาวันนี้ป่ะ พรุ่งนี้เช้าก็จะมีบวช พระ สี่รูปบวชสามเณรรูปหนึ่ง เดี๋ยวคารวะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรวมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คอีกทีหนึ่ง อันนี้ของคุณยายบ่ ไม่มีแต่แบ่งสาวแต่ แบ่งร้อยก็มีเยอะ หมดแล้วบ่ยาย บุญสมืออะไรก็หมดไปที อาจารย์กรรมก็ช่วยดูช่วยเช็คกันหน่อยนะ อาจารย์ท่านก็เมตตา ถึงสุขภาพจะไม่ค่อยเต็มที่แต่ก็ ให้ได้เป็นกำลังใจ ฮะ ที่ไปตามอยู่ป่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คารวะไปเดี๋ยวมันจะดึก ที่มาทีหลังก็ ค่อยเช็คดูอีกทีนึง หมดหรือยังทำบุญ นิมนต์ครับ
หน้าไว้คุณแม่
ครับ ขอพวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตนอบน้อมนะครับ ครับกราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ กล่าวกับผมในนามคณะสงฆ์ ตลอดทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ในงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมอุทยานธรรมดงยาง วันนี้กราบขอโอกาส ในการทำสามีจิกรรมกราบขอขมาคารวะ ถวายบุญกุศลท่านพระอาจารย์ในการประพฤติในการปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงวันนี้ ซึ่งพระอาจารย์เมตตาได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ ตลอดระยะเวลาหลายปีตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ปีนี้พระอาจารย์ก็ได้เดินทางมาพักแล้วก็มาเป็นกำลังใจอีกปีหนึ่ง ครับด้วยบุญใดกุศลใด ที่ พวกกระผมทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติด้วยความสำนึก ในพระคุณแห่งธรรม ที่พระอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนในการประพฤติในการปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาที่พวกเราทั้งหลาย ได้นำธรรมะคำสอนพุทธเจ้า ที่ท่านพระอาจารย์ได้ตอกย้ำตักเตือน และให้เราได้ประพฤติปฏิบัติจนเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญให้พวกเราได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ในพระศาสนาในคุณงามความดี ด้วยความสำนึกในพระคุณแห่งบุญ ด้วยความสำนึกในพระคุณแห่งธรรม พวกเราทั้งหลายไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตอบแทน ในโอกาสนี้ขอน้อมกราบขอโอกาส ถวายสักการะ ถวายบุญกุศล และกราบขอขมาคารวะหากแม้ว่าเรามีอะไรที่ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ก็กราบขอโอกาสพระอาจารย์ได้กราบขอขมา อย่าได้เป็นกรรมเป็นเวรอย่าให้เป็นเครื่องขวางกั้นความเจริญในการดำเนินชีวิตในการประพฤติในการปฏิบัติ ครับในช่วงกับต่อไป ขอพวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตนอบน้อมพระคุณเจ้ากราบก่อนนะครับ กราบ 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 ญาติโยม กราบ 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 ครับท่านที่มีพานสักการะก็ได้ถือพานสักการะขึ้นนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนาภวารตเยนะกตัง สาพังอปราทัง ขมทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนาภวารตเยนะกตัง สาพังอปราทัง ขมทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมทุโนพันเต พวกเราหมอบลงนะครับ กายเยนวาจายวเจตสวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปกิคันธาตุอัญจยันตังการันตเรสังวริตุงวสังเค สาธุพระคุณเจ้ากราบก่อนครับ กราบ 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 ทีนี้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ถวายสักการะนิมนต์พระอาจารย์ก่อน ขอญาติโยม กราบ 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 ก็นิมนต์ท่านในมีพานสักการะก็ได้นำพานเข้ามา
แล้วเราบอกงาน เป็นขาดกันบอกเข้าใจ งานเพิ่นบอกว่าที่กระโดดเพิ่นเลื่อนเด้
ได้ตายได้ตาย
งานเพิ่นบอกว่าที่กระโดดเพิ่นเลื่อนเด้
มาเลย นิมนต์
3 เดือนไม่ได้ไปไหน ก็ไป อยู่ที่ลำปางมาตั้งวิหารให้สร้างจัด ฉลองงานอะไรหมดทุกอย่างสร้างอะไร มาทำให้หมดก่อน ก็ไป
<laughs>
หาบ่เห็น
ธรรมดานะ จีวรโอ้
ยัง
ธรรมดานะ จีวร
โอ้ยาก เข้าฟังปลาเลย บ่พร้อมบ่พร้อม ขัดเสียเวลา ให้พรและหลวงพ่อใหญ่ โหตุโหตุ
ขออำนวยพร ขออำนวยพร
ก็อนุโมทนาบุญด้วยกัน ด้วยความ อ่อนน้อมด้วยความมุทิตา ครูบาอาจารย์
ยกมาพี่มือเอามาวางขับรถเด้อ ทำได้บ่ บอกว่า สานามิ
สานามิ
คงจะเสร็จในส่วนพิธีถวายสักการะ
ถวาย
นะครับญาติโยม
เสร็จก็อนุโมทนาบุญด้วย
ถ้าใครจะรอกราบก็
ให้มีส่วนร่วมบุญทุกท่านทุกคนเด้อในค่ำคืนนี้
เดี๋ยวให้บอกวัดเสร็จแต่ว่าพระอาจารย์ว่าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
พระอาจารย์ท่านก็จะอยู่กับพวกเราอยู่ก็ไม่เป็นไร
ก็จะ ก็บิณฑบาตแล้วก็
นะเดี๋ยวพวกเรากราบพระนะ
ถ้าว่าอีกท่านหนึ่ง ก็อนุโมทนาบุญด้วยกัน
อรหังสัมมาแล้วก็จะได้ไปพักผ่อน พร้อมเพรียง อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ